การศึกษาวิชาความรู้ในทางธรรม เป็นกรณียกิจที่ควรทำไป ควบคู่กับภารกิจ ในชีวิตประจำวัน เพราะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการดำเนินชีวิต เป็นความรู้ที่ทำให้พ้นทุกข์ เพราะเป็นปัญญาบริสุทธิ์ ที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง ไม่ใช่เกิดจากการนึกคิด ด้นเดา แต่เป็นความรู้ที่เกิดจากการ รู้แจ้งเห็นจริง ในทุกสิ่ง ดังนั้น จึงมีสิ่งที่ควรศึกษาอย่างยิ่ง เพราะยิ่งศึกษาก็ยิ่งรู้แจ้ง ยิ่งรู้แจ้งก็ยิ่งอยากทำตนให้บริสุทธิ์ จะได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ซึ่งการศึกษาธรรมะที่จะให้ซาบซึ้ง และเห็นถูกต้องร่องรอย ตรงไปตามความเป็นจริงนั้น ต้องอาศัยใจที่หยุดนิ่ง ที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ก็จะทำให้ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความสุข และความบริสุทธิ์ไปพร้อมๆกัน มีวาระพระบาลีที่ท่านกล่าวไว้ ในอังคุตตรนิกาย ขุททกนิบาตว่า ณชัจจาวสโลโหติ ณชัจจาโหติพรัมมโน กัมมุนาวสโลโหติ กัมมุนาโหติพรัมมโน บุคคลไม่ได้เป็นคนเลวเพราะชาติ ไม่ได้เป็นผู้ประเสริฐเพราะชาติกำเนิด แต่เป็นคนเลวทรามเพราะกรรม เป็นผู้ประเสริฐ ก็เพราะกรรมเท่านั้น กรรมนั้นเป็นเครื่องจำแนกสัตว์โลกให้แตกต่างกัน การแบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ เป็นเรื่องที่มนุษย์ คิดและแบ่งแยกกันขึ้นมาเอง แต่การกระทำความดีหรือความชั่วนั้นเป็นตัวแบ่งแยกอยู่แล้ว บางคน แม้จะอยู่กับหมู่คณะที่มีแต่คนดีๆมีนักปราชญ์บัณฑิต แต่หากไม่รักในการฝึกฝนตนเอง ก็สามารถเป็นคนพาลได้ ดังนั้น พฤติกรรมหรือการกระทำ จึงเป็นตัวแบ่งแยกที่สำคัญ บางคนเกิดในสังคมที่ด้อยโอกาส ขาดโอกาสที่ดีๆทั้งเรื่องความเป็นอยู่และการศึกษา ไม่ได้อยู่ในปฏิรูปประเทศ แต่ถ้ามีใจใฝ่ดี ก็สามารถที่จะทำตนให้เป็นบัณฑิตได้การทำความดีหรือความชั่ว นอกจากจะเป็นตัวแบ่งแยกบุคคลแล้ว ยังเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่มีขีดจำกัด เราสามารถจะทำตัวเองให้สูงขึ้น ด้วยการทำแต่กุศลกรรมให้มัน ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ได้ หรือไปทำบาปอกุศล ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรา ว่าจะเลือกเดินบนเส้นทางใด ในสมัยก่อน ชมพูทวีป ได้แบ่งกลุ่มคนออกเป็น4ชนชั้น ได้แก่ กษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์และสูตร กษัตริย์เป็นกลุ่มที่ใช้ความสามารถของตนในการบริหารบ้านเมือง เป็นชนชั้นที่ได้รับการยอมรับนับถือว่าเป็นชนชั้นสูงในสมัยนั้น ต่อมาก็คือกลุ่มที่เป็นผู้นำทางด้านศาสนา เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมต่างๆเรียกว่าพราหมณ์ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่ประกอบอาชีพ ทำมาค้าขาย หรือขนถ่ายสินค้า จากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่ง กลุ่มนี้เรียกว่าแพทย์ กลุ่มสุดท้ายเป็นพวกใช้กำลังกายในการทำงาน โดยใช้เรี่ยวแรงของตนแลกกับการเลี้ยงชีพ เพื่อให้ได้ข้าวปลาอาหาร มาหล่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัว เรียกกันว่าพวกศูทร ทั้งสี่ชนชั้นหรือสี่วรรณะนี้ พราหมณ์ถือว่าตนเองเป็นวรรณะประเสริฐ ที่เชื่อมระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ถือว่าพวกตนเท่านั้นที่จะสามารถ พัฒนาคุณภาพชีวิต ให้สูงขึ้นได้ จนถึงระดับที่บริสุทธิ์ หลุดพ้นเข้าสู่ดินแดนของพระเจ้าได้ แล้วใครก็ตาม ที่ได้ปฏิบัติตามหลักศาสนาของพราหมณ์แล้ว ก็จะได้ไปอยู่กับพระเจ้าของตน ส่วนในทางพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ความสะอาดบริสุทธิ์ ความดีงามของคนนั้นน่ะ ไม่ได้ขึ้นกับชนชั้น แต่ขึ้นกับความประพฤติ หรือการกระทำ ซึ่งมีกล่าวไว้ในอัสสลายนสูตร ว่าด้วย เรื่องการลบล้างวรรณะสี่ของพราหมณ์ โดยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลว่า ในอดีต พวกพราหมณ์มีการโต้วาที โดยคนมีฝีปากดี มีปัญญามาก มาโต้แย้งแข่งขันกัน ใครชนะ ก็ถือว่าลัทธิของตนเป็นเลิศ แต่เมื่อพระพุทธศาสนาอุบัติขึ้น เหล่าพราหมณ์ทั้งหลายก็รู้ว่า หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นเลิศ แต่เพื่อจะดำรงลัทธิความเชื่อของตนไว้ ก็จะส่งผู้มีปัญญาไปโต้วาทะ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี สมัยนั้นน่ะ มีพราหมณ์เดินทางมาจากแคว้นต่างๆ ประมาณ500 คน ได้พักอาศัยในพระนครสาวัตถี ด้วยกรณียกิจบางอย่าง คืนวันนั้น พวกพราหมณ์ได้คิดกันว่า พระสมณะโคดมนี้น่ะ ทรงบัญญัติความบริสุทธิ์ เกี่ยวกับวรรณะทั้งสี่ว่า เป็นผู้เสมอกันโดยการกระทำความบริสุทธิ์ หรือไม่บริสุทธิ์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวรรณะ แต่อยู่ที่การกระทำเท่านั้น ใครหนอพอจะสามารถเจรจาโต้ตอบ กับพระสมณะโคดมได้ สมัยนั้น มานพชื่อ อัสรายนะอาศัยอยู่ ในพระนครสาวัตถี แม้มีอายุ16 ปี ก็ยังโกนศีรษะเหมือนนักบวชมาตั้งแต่เด็ก เขามีลักษณะพิเศษคือ เฉลียวฉลาด มีสติปัญญามาก เป็นผู้เรียนจบไตรเพท พร้อมทั้งคัมภีร์นิคันธุ และคัมภีร์เกตุภะ พร้อมทั้งอักษรศาสตร์ มีคัมภีร์อิติหาสะเป็นต้น เป็นผู้เข้าใจตัวบท เข้าใจไวยากรณ์ ชำนาญในคัมภีร์โลกายตนะ และตำราทำนายมหาปุริสลักษณะ ซึ่งความรู้เหล่านี้นะ อยู่ในคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ ถือว่าเป็นวิชาการขั้นสูง พวกพราหมณ์หรือผู้มีวรรณะสูงเท่านั้น ที่จะได้ร่ำเรียน และใครก็ตามที่เรียนจบ ก็จะได้รับการยกย่องนับถือ จากมหาชนมากเป็นพิเศษ พวกพราหมณ์ได้ตัดสินใจ ส่งอัสรายนะมานพ ไปโต้วาทะกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมานพก็ไม่ค่อยจะมั่นใจ และไม่ค่อยจะเต็มใจนัก แต่เมื่อพวกพราหมณ์ลงมติกันอย่างนั้น ก็จำเป็นจะต้องไป เขาได้ทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระพุทธองค์ทรงคิดอย่างไร กับคำกล่าวที่ว่า พราหมณ์นี้น่ะเป็นวรรณะที่ประเสริฐ วรรณะอื่นเลวหมด พราหมณ์นี้บริสุทธิ์ ผู้ไม่ใช่พราหมณ์ชื่อว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า ถ้ากษัตริย์พราหมณ์แพทย์หรือว่าสูตร ยังมีการฆ่าสัตว์อยู่ มีการลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม กล่าวคำเท็จ และดื่มสุราเมรัย แม้ตายไปก็ย่อมไปเกิดในอบาย เกิดในทุคติ วินิบาตนรก ไม่มีทางบริสุทธิ์ได้เลย ในทางตรงกันข้าม หากวรรณะทั้งสี่นี้เนี่ย ผู้อยู่ในวรรณะใดก็ตาม เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์เป็นต้น หลังจากตายไปแล้ว ย่อมเกิดในสุคติโลกสวรรค์เหมือนกันหมด ดังนั้น คนเราน่ะไม่ใช่ประเสริฐด้วยวรรณะแต่อย่างใด แต่จะประเสริฐ หรือตกต่ำด้วยกรรม คือการกระทำของตนเพียงผู้เดียว ในที่สุด มานพก็ได้กล่าวทูลยกย่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระองค์นั้นน่ะเป็นผู้ประเสริฐ หลักธรรมของพระองค์นั้นดีแล้ว จึงประกาศตนเป็นอุบาสกตลอดชีวิต ถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุด นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่า คนเรานั้นน่ะ จะกระทำความดี จะเป็นคนดี หรือบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับชาติตระกูล หรือว่าชนชั้นวรรณะแต่อย่างใด แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองเท่านั้น อัสสรายนสูตร ที่หลวงพ่อยกขึ้นนำมาเล่าให้ฟังนี้เน่ะ เป็นเครื่องยืนยันว่า ชาติกำเนิด ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่า คนที่เกิดในวรรณะสูงๆมีผู้คนยกย่อง จะมีชีวิตทั้งภพนี้ภพหน้าที่ประเสริฐกว่าชนวรรณะต่ำแต่อย่างใด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำของชนเหล่านั้น ว่าประพฤติตนเป็นคนดี เพิ่มเติมบุญกุศล หรือพอกพูนบาปอกุศลให้กับตนเอง ดังนั้น เมื่อเราได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง ของการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็ควรที่จะใช้วันเวลาที่มีค่านี้น่ะ สั่งสมบุญกุศล ทำตนให้มีคุณค่าที่สุดด้วยการทำความดี เพราะค่าของคนอยู่ที่ผลของการทำความดี ความดีในตัวของเราเท่านั้น จะทำให้เราเป็นคนมีคุณค่า ยิ่งถ้าเราปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงพระธรรมกายได้เมื่อไหร่ ตัวเราก็จะมีค่ามากที่สุด จะเป็นที่พึ่งได้ทั้งแก่ตัวเอง และสรรพสัตว์อีกมากมายนับไม่ถ้วน เพราะการเข้าถึงพระธรรมกาย ไม่จำกัดด้วยเชื้อชาติ ศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ ถ้าใครตั้งใจปฏิบัติตาม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้สั่งสอน ก็จะได้เข้าถึงได้เหมือนกันหมด ความแตกต่างทั้งหลายจะมาลายหายสูญไป เหลือไว้แต่ความเหมือนกันในกายธรรม ที่ทุกคนมีความคิด คำพูด และการกระทำเหมือนกัน มีความรักและปรารถนาดีต่อกันอย่างแท้จริง ดังนั้น ให้ลูกทุกคน หมั่นปฏิบัติธรรม ทำใจให้บริสุทธิ์ หยุดนิ่งกันเป็นประจำ แล้วจะได้เข้าถึงความเหมือนกัน คือเข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวกันทุกๆคนนะจ๊ะ ท้ายสุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์